강주 안녕. 맥도날드 포장ค่ะ เบอร์เกอร์นะคะ ก็ เอาน้ำส้มดีกว่าเปลี่ยนเป็นน้ำส้มนะคะ 가자 하나 홍아 홍아 하나 둘 두 개 됐어? 강주? 김치 김치 레 아죠? 엄마 봐봐. 김치. 어, 가버리. 아, 저, 약. 음, 맛있어? เปลี่ยนจากน้ำโค้กเป็นน้ำปั่นนะคะ มีน้ำส้มแล้วก็มี ลูกพีชนะคะทุกคน ลูกพีชปั่นนะคะ ที่เกาหลีจะเมนูเยอะกว่าที่ไทยมากๆนะคะ ที่ไทยไม่ค่อยมีเยอะนะคะแม็ก อืม แล้วก็มาใหม่ก็คือนี่ เป็นพาย พายเผือกนะคะทุกคน พายเผือก แต่ไม่รู้มันจะแบบหอมหวานเหมือนที่ไทยไหมคะ ที่เกาหลีมันจะชอบจืดๆนะคะ พายข้าวโพดก็จืดๆนะ แล้วก็มีแบบแรปนะคะ ชอบกินแรปมากๆ แล้วก็อันนี้กินแรปก่อนแล้วค่อยกินไอ้นี่นะ 강준 อะไรมาครับ
아,
มาซะ
아,
อะไรมาครับ
아, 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 아.
อร่อยไหมครับ อร่อยครับ 천천히 먹어. 냠냠냠냠냠냠. 맛있어? 삐나 내일 어디 가?
응.
어, 오늘 학교 다른
네, 잠실.
นี่นะคะของแม่เป็นแรปไส้กรอกทุกคนมีแฮมข้างในด้วยนะคะแรปไส้กรอกนะคะ
에바가.
อืมไส้กรอกอร่อยมาให้มัน야 조금만 해.
서진, 서진이가 먹을까?
<laughs> นี่นะคะดูซอจุนนะคะ จะชอบเอา
저거 내,
เฟรนช์ฟราย ใส่เข้าไป
내가 그렇게 먹은 거 작은 거야.
ตรงกลางด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าไปหัดเรียนมาจากไหน
저거 내가 저렇게 먹어.
왜? 맨날.
아니요. 케첩 맛있어. 이거, 이거.
ของจุนกินได้소세지? 소세지
네.
맛있어. 안 매워. 맛있어? 안 매워? 맛있어?
네.
먹어. 응.
맛있어? 서진이는 바빠. 햄버거 먹을라, 햄버거 먹을라, 감자튀김 먹을라.
다 먹어.
응.
맛있나?
나 근데 왜 또아이스가 왜 문이 열어있는 거예요?
응.
네?
서진이 밥 먹으라고.
왜요?
ทุกคนนี้นะคะรสเผือกเดี๋ยวมาดูข้างในนะคะ
케첩을 많이 달라고 그러지.
อื ม
이거 누가 놓고 먹어, 맛있는 거.
มันไม่ใช่เผือกจริงอ่ะ
그지, 나.
<laughs> มันเป็นแบบเผือกแบบ
케첩 많이 달라 해서.
เหมือนครีมเผือกนะคะแต่ว่าอร่อยนะแล้วก็ไม่หวานมากนะคะมันก็ต้อง
또 어?
เหมือนข้าวเหรอ
몰라,
<laughs> 오빠는 안 맞아.
뭔 맛이야, 얘기하는 거야?
타로.
타로?
อืมอืมมันยังมีเนื้อเผือกอยู่ แต่ว่ากลิ่นมันคือไม่ใช่เผือกนะเพื่อน เหมือนกลิ่นเขาแต่งมานะคะ แต่ก็เออไม่ ก็อร่อยอยู่นะคะ ไม่หวานมาก สายหวานอย่างเราชอบนะคะ อร่อย ทุกคนมาแกะกล่องนะคะ สั่งบลูทูธมาทุกคน เป็นหูฟังบลูทูธนะคะ สีครีมหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวมาดูข้างในนะคะของ Lenovo นะคะนี่ แต่ว่าที่เกาหลีไม่มีนะ สั่งมานะคะ มีคนสนใจหรือเปล่า ถ้ามีคนสนใจก็จะเอามาขายนะคะ ราคา สองหมื่นเก้าพัน วอนค่ะทุกคน เป็นหูฟังแบบไม่มีสายอะไรเงี้ย จะเอาไว้ตัดคลิปอะไรอย่างงี้เนาะ กลางคืนอะไรอย่างงี้นะคะ หรือว่าเวลาเราไปแบบไปร้านคาเฟ่แล้วก็แบบไปตัดนั่งตัดร้านคาเฟ่ได้นะคะ แค่หูฟังมันก็อาจจะไอ้นี่ เราก็ต้องแบบไปเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ให้ลูกแบบใช้ได้ด้วยนะคะ นี่มาแกะค่ะ แพ็กเกจเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนมันน่ารักมาก มันออกสีเบจสีครีมนะคะ ไม่ใช่สีชมพู มันจะมีสีชมพูด้วยแหละ แต่ว่าแม่ว่าสีครีมมันแบบน่ารัก อันนี้น่าจะเป็นสายชาร์จหรือเปล่านะคะ แกะออกมา ทุกคนมันน่ารักมาก สีแบบ ไอ้ตรงหูฟังก็นิ่มแบบนุ่มสุดๆนะคะ เหมือนซาลาเปาเลยอะ <laughs> ได้มาก็จะประมาณนี้ เราสามารถยืดได้ด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าใครแบบเออหัวใหญ่นะคะ สีดำก็มี ตรงนี้นะคะ น่ารักอะตรงนี้ก็เป็นโลโก้นะคะ เป็นแบบนี้ทุกคน โอ้พอแบบใส่ปุ๊บเนอะเราไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลยนะคะ อันนี้ น่าจะเป็นสายแบบสายชาร์จนะคะ อันนี้ไม่รู้สายอะไรทุกคน เชื่อมกับอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ ชั้นข้างบนเขากำลังย้ายบ้านนะคะ เพิ่งย้ายเข้ามาเนาะ เสียงดังจุง
따도, 따 따도,
น่ารักมาก สีแบบสวย
따도, 엄마 따따도.
ให้ของจุน
내 매력 속에 빠져들 때다.